ก็ต่อยตามเกมมันโดมระวังอย่าประมาทมาก
มึงหลบขวาโยกซ้ายกูพันสไลด์ dog ไอสัตว์มาพบโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้ห้าทุกวัน with my dog All the bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. อย่าเสือกมาอวดสร้อยทองเพราะนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ brick rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีบินไม่มีวิทย์ไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี
อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชูแบ็กระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชูแบ็กระวังจะ3 วิ
struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill
อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชูแบ็กระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปเช็ดมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชูแบ็กระวังจะ3 วิ
ถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ย มึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว